สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ มีใครเอาอะไรมาส่งเนาะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
ทำไมไม่ออกจากบ้านคะตรงนี้
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอฮะ
ใช่
มาซุ่มๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
ซุ่มๆจ้อมๆมองๆ
เฮ้ย นกยูง
ค่ะ
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเหรอ
ฮะ
เนี่ยผมเช็ดเท้า
อะไรคะ
ซื้อไปให้บ้านลุงน่ะ
ผมเช็ดเท้า โอ้เยอะแล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
ไปไหมครับไปไหมไปไหมนะครับเดี๋ยวจะโบกรถให้นะครับ
ไปไหมคะสกลค่ะ สกล เฮ้ย สกลกับเต่างอย
สกลเต่างอยนะครับ อ้าวทำไมขึ้นมาถึงนี่สะมันเลยเต่างอยมาแล้วนะ
เพื่อนมา
อันนี้มันถึงกกอกแล้วนะ
เพื่อนมาส่งใครหรือเปล่า
เออ มารับน้องนกยูงหรือเปล่านะครับ
มารับหนูเหรอ
ขึ้นรถได้เลยนะโอ้มีแก๊สปิกนิกมาส่งนะครับโอ้บริการส่งเหรอครับเนี่ย
<laughs> อ๋อ บริการส่ง อ๋อ สำหรับใครที่จะไปไง
อ๋อ
จะไปเต่างอยไง เวลามาส่งเพื่อนก็มาส่งไง เออ ยังมีอยู่นะ แต่ก่อนรถเนี้ยคือแบบ จะมีเยอะนะคะ แต่ทุกวันเนี้ย น้อยแล้ว
อ่ะ
น้อยแล้วจริง
ใคร ใครไม่มีรถมากกอกให้จำรถคันนี้ไว้นะครับ
ๆ นะคะ
เขาจะมาส่งถึงที่หน้าบ้านลุงพล
สกลนะสำหรับแค่สกลนะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าทำไมมีแต่แก๊สเต็มหลังรถ
<laughs> สงสัยเอาไปเติม
นะครับ ตอนเที่ยงนะครับรถคันนี้จะมานะครับ
บ่
เออเนี่ยมันเที่ยงพอ
คือ รถใครไปขอนแก่น
รถไทย สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี
มาจอดแล้วเพิ่นจอดลงไหมพี่เมื่อกี้
ท่านแล้วนะฮะ คุณสุพรรณิการขอบคุณแอดอดิศรนะครับคุณสุพรรณิการด้านให้ครบ100ไปให้ถึง 1,000 ไวๆนะครับ
30,000แล้วใช่ไหมคะ
ยังเลย
ยังเหรอ
นกยูงดันให้หน่อย
เอานึกว่าพี่อดิศรถึงแล้ว
มันขาดอยู่ 1,300 อ่ะ
อ๋อ ยังไงก็เข้าไปกด Subscribe ให้พี่อดิศรสกลด้วยนะคะ
ครับฝากดันๆหน่อยอีก 1,300 ท่านจะครบ 30,000 จะได้รำ
ค่ะ
เพราะว่า บนไว้ว่า 25,000 แต่ว่าช่วงนั้นเขาห้ามรำอ่านหนังสือสอบข้าราชการ
แฟนพี่ไปไหนนี่ อ๋อ
แล้วก็วันนี้เพื่อน
เพื่อนจบอะไร
จบครูค่ะ
จบครูใช่ไหมคะ
ครูพิเศษค่ะ
อ๋อ แกอยู่สกลนี่บอก
ใช่จบราชภัฏสกล
จ้ะ อ๋อ นะคะแต่ข
น้องยูงอ่ะไม่สอบเหรอ
องก็สอบแต่ว่าจะสอบข้าราชการแบบ
อ๋อสอบข้าราชการ
ตำรวจทหารนะ
อันนี้บัญชีใช่ไหม
บัญชีแต่ว่าสายอำนวย
แต่ว่าจะลง
ค่ะค่ะจะลองดู
ตำรวจ
เดี๋ยวจะมาบนกับองค์ปู่อยู่
อ๋อ ขอให้ได้นะครับขอให้ได้นะ
ค่ะขอบคุณมากๆ เดี๋ยวอีก
สงสัยจะได้แฟนเป็นนายตำรวจแน่เลยถ้าสอบได้
สาธุค่ะ <laughs> นายตำรวจทหารได้หมดเลยนะคะ
ตำรวจทหารนะฮะ สวัสดีพี่โยธนันนะครับ
นี่เว้าเล่นเว้าหัวเด้อค่ะ คู่กันบ่แม่นอาชีพอีหยังก็คู่กันคือเก่านะคะ
แอด แอดมาส่งให้นะครับคุณพี่โยธนันให้หัวใจมาพี่โอ๊ตนะครับขอบคุณนะครับมาดันช่องนุกกี้นะฮะขอบคุณครับ
คนเรานะคะ คนเราถ้าจะคู่กันเนี่ย ไม่ว่าอาชีพไหนมันก็คือคู่กันนะคะ
ว้าวว้าวว้าวนะครับ
พี่น้อง
พี่โอ๊ตบอกยืนสองเลยครับผม ไร้คู่เลยครับไร้คู่เลยครับ
ไอ แฟนพี่นี่อายุเท่าหนูไหม
26ครับ
อ๋ออายุเยอะกว่าหนูนะ
เยอะกว่าเหรอ
เยอะกว่า2 ปี
เอาแล้ว
ปีนี้26บ่
ใช่จะ27เดือนสิงหาเนี่ย
เอาหนูก็สิงหา24
บ่
อ๋อแปลว่าห่างกัน3 ปีเลย
ห่างกันสามเหรอ อืม
อ๋ออ๋อสิงหาวันที่เท่าไหร่
26
26
จะอายุ 27
จ้ะ อ๋อหนูก็10 สิงหานี้24
10สิงหานะครับวันเกิดนกยูงนะฮะเตรียมเค้กเตรียมอะไรไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
รอกินดีกว่าเออเอาเรามารอกินดี
อ้าว เอารอกินมาสั้น <laughs> นะคะก็10 สิงหาเนี่ยจะเป็นวันเกิดนกนะคะ17 สิงหาก็วันเกิดลุงนะคะ
สบายสบายนะฮะขอบคุณนะฮะ17สิงหาก็วันเกิดลุงพลนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลุงพลกับอดิศรเกิดวันเดียวกันคือวันที่17นะฮะ
อ๋อแต่ว่าคนละเดือนมันบอก
ซึ่ง ก็ให้โชคเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เลขเดียวกันแต่คนละเดือนแค่นั้นเอง
ค่ะ
ทะเบียนรถก็เลขหน้าเหมือนกันนะ <laughs> รถกระบะ
อ้าวปู่ได้ยามออกมาแล้วเด้อพี่น้องป่ะนี่
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีคุยกันหัวเราะหัวขันนะครับกำลังรอรถปูนนะครับตอนเที่ยงนะครับจะเทเสาบ้านลุงพลนะฮะ
<laughs> เพื่อนจะมาตอนเที่ยง
ครับเขาจะมาตอนเที่ยงก็เลยต้องกินพวกพี่ไปกินข้าวรอเตรียม
เพื่ อนจะเข้ามาได้บ่เนาะ
สงสัยจะได้ส่งจ้ะ
ส่งกันเนาะ
ส่งเอา
ยื่นไอจอดตรงนี้แล้วก็ยื่น
ประมาณนั้น เพราะว่าทางมันเข้าไปไม่ได้
แมนมันเข้าไปไม่ได้ ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะเป็นเขต ไอ้นี่เนาะ เราก็ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
มาจ้าด้าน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 นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศคือตอนนี้พวกพี่ยูทูบเบอร์ก็พากันไปกินข้าวนะคะเพื่อ
คุณสมจิตครับสวัสดีทุกช่องเลยตอนนี้ ก็กดที่
รอ
กำลังใจกันแล้วก็จะไม่อ่านให้เรา
มาเทปูนเนาะ
อีกเลยถ้าอยากรู้ว่าเป็นแบบนี้ทุกช่องเลยหรือเปล่า
กับบรรยากาศนะคะ
ต้องดูว่า ถ้า ที่ เราก็คงไม่อ่านนะครับ
บรรยากาศยามเที่ยง
เพราะก็เป็น ข้อความที่
ยามเที่ยงพี่น้องป้องปาย
คือ ไม่ว่าให้ร้ายใครหรือ
<laughs> บรรยากาศ ใจแต่เที่ยงแล้วนะคะพี่ๆ FC
ยุยงปลุกปั่นมันมีสมมติเช่น
11 กว่าแล้วเนาะ
คนประเภทหนึ่งที่แบบว่า ถ้า คนที่
ส่วนฝ้านะคะก็ยังไม่ได้ทำนะคะทำแค่วันเดียวก่อนนะคะ
คือยุยง
ก็ไปทำรั้วบ้านก่อนนะคะตอนนี้ฝ้าก็คือหยุดไว้ก่อนนะคะ
คนเรา คน
เดี๋ยวค่อยทำเนาะ
ก็คือเขา
นะคะ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้หนึ่งก็คือร่างกาย แรง ปวดเอวปวดเข่าจะให้ไปยกปูนแล้วเข่าเขา ทางมาใครรับผิดชอบเขาหนึ่งก็คือสุขภาพเขาเขามาช่วยเขาไม่ช่วย
เราก็กับพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ
ว่าถ้าใครไม่มาดูถ้าใครไม่มาช่วยจะเลิกติดตาม
ก็อยู่กันแบบ เมาะเมาะแม่แม่มุมุนะคะ ตอนนี้นกก็
ถ้าเจอคนประเภทนั้นในช่องเรา
ยืนอยู่หน้าบ้านลุงนะคะเพราะว่า
แอดมินต้องจัดการบล็อกไปได้เลยนะครับหนึ่งก็คือคุณที่ลบ
ร้อนค่ะ เดี๋ยวก็ไปหาข้าวกิน
หนึ่งก็คือยุยงปลุกปั่นให้คนแตกแยกกันเพราะว่าการที่คนจะช่วยไม่ช่วยหนึ่งก็คือเขามีจิตใจที่จะช่วยก่อน
ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ แกงเห็ดที่นัดเอามาให้กินเมื่อเช้านี้ก็คือแซ่บนะคะแซ่บ
ข้อความ
แต่แบบลองชิมแล้วน้ำแบบ
ความจะต้องไม่เป็นแบบนั้นก็คือใครช่วยก็ถือว่าก็ดี
แซ่บนะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าลองทำ
ใจนะครับใครไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรอย่าไปแบบว่าอย่าไปโจมตีคนอื่นนะคนไม่ช่วยไม่กดให้ไม่ดูให้นะครับถ้ามีคนแบบนั้น ไม่เอาไม่โอเคนะครับ
บรรยากาศเนาะเดี๋ยวนกแพนให้ดูนะคะ
ก็มันจะต้องเป็นข้อความที่ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณ
นี่นะคะ ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะดันๆให้สักถึง 100,000 ซับนะคะ
เรียกว่าพิมพ์อะไรไป ถ้าพิมพ์อะไรที่มันไม่โอเคเขาไม่
ภายในสิ้นเดือนกรกฎานะคะ
นี่ผมไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรไปในช่องคนอื่นเขานะครับ
ดันดันดันนะคะ 100,000 ซับ
แต่ถ้าพิมพ์มาอะไรมา ถ้ามีคนประเภทนี้พิมพ์มาในช่องผมผมจะบล็อกเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ
เร็วๆนี้ ก่อนจะถึง 100,000 ซับก็ดันให้ถึง90,000ซับนะคะ
คุณ สองก็ คนอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าเวลาที่อยู่ในที่ไหน แล้วก็
อีก 5,000 นะคะ จะถึง
เรา งาน
90,000 ซับนะคะ
คือช่องเราเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับ การจะกว่าจะเข้าถึง
ยังไงก็เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ
เราไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ก็เมื่อกี้นกก็ได้พูดคุยเล่นนะคะ
แต่ถ้าแบบว่า
กับพี่อดิศรนะคะ
เป็นให้กำลังใจ ความ สู้ๆนะให้กำลังใจนะ เพราะว่า คนเรา คุณ ก่อนที่ FC หลายๆท่านจะเห็นพวกเราอยู่ตรงนี้ล้วนช่วยงานลุงมาหมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ช่วยงานเรา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
แต่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
การไลฟ์สดของแต่ละคน